สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงครับบ้านก็ได้เสร็จเรียบร้อยครับอยู่บ้านวังกุ่งตำบลวังจานอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับเป็นบ้านขนาด 72 ตารางครับในงบ700,000ครับผมเป็นโครงสร้างเป็นเสาสำเร็จรูปแล้วก็อิฐบล็อกครับผม ยกพื้น 60 เซนครับมีขนาด ฟังก์ชันก็คือ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็ห้องโถงและระเบียงหน้าบ้านครับหน้าบ้านนี่ก็กว้าง 7 เมตรครับลึกเข้าไป 10 เมตรครับ แล้วก็มีส่วนเว้าอีกน้อยนึงครับก็เป็นประมาณ 72 ตารางเดี๋ยวผมให้เบิ่งข้างในครับผม นี่ก็มีการตกแต่งเสาให้ครับ ไฟซองบนซองล่างเลยครับนี่ครับผม ในการตกแต่งแบบนี้เลยครับในงบ700,000 บาทครับผมซึ่งกับบ่อยู่ไกลกับลานบุญญาพรครับครับผมประมาณห่างกับ10 กิโลเลยครับผมนี่ครับ เป็นยกพื้น60ครับผมบันได3ขั้นครับเนี่ย ครับผม อันนี้เป็นโซนของระเบียงครับเป็นเหล็กกำมะไนให้ครับเป็นลูกกรงนี่กำมะไนครับทาสีดำครับผมนี่ในโซนนี้ก็เป็นแม่นางครับผมให้เป็นตัว L ครับผม การตกแต่ง เพิ่นชอบสีน้ำตาลครับผมออกตัดด้วยสีขาวออกมินิมอลครับบ้านก็เป็นบ้านของอาจารย์ครับผม ที่สร้างอยู่ กลางทุ่งนาเลยครับผมเขาแม่นี่เป็นบานเลื่อนครับเป็นลายลูกฝัก กระจกใสเขียวครับผมขอบสีขาว ปึ๊บบานเลื่อนมาเลยครับโอ้เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยครับผม ห้องโถงกับประมาณ10 กว่าตารางเนี่ยเกือบ20 ตารางครับครับผมมีบานเลื่อนให้ครับมีมุงลวดครับบานเลื่อน ส่วนนี้เป็นบานกระทุงครับผม บานกระทุงให้ครับบานกระทุง ครับเป็นห้องโถงคลาสสิก ข้างเนี่ยครับข้างบนกับ LED สีดวงโคมให้ครับผม นี่อยู่ในงบอยู่แล้วครับ ห้องนอนกับขนาด 3.5 คูณ 3 เมตรครับ นี่เป็นบานกระทุงให้3บานครับด้านมีมุงลวดครับ บานเลื่อนให้ แต่เพิ่นก็เสือทางล่างครับ ฝ้าเป็นฝ้าหลุมสี่เหลี่ยมครับโคมซาลาเปาดวงหนึ่งแล้ว LED 4ดวงครับผม ครับซึ่งอยู่ในงบอยู่แล้วครับผม ครับห้องที่2ก็โอ้เย็นฉ่ำเลย แอร์ให้เลยครับขนาด3 เมตร คูณ 3.5 ครับผมนี่ครับบานเลื่อนเลยครับผม ครับเนี่ยในตามนี้เลย LED 4ดวงโคมซาลาเปาให้ครับผมก็มีห้องน้ำครับนี่ครับห้องน้ำครับผมห้องน้ำก็ขนาด2 เมตร 50 คูณ 2 เมตรครับผมแถมให้ทุกอย่างครับผมชักโครกน้ำอุ่นแล้วก็ อ่างล้างหน้าครับ พิเศษหน่อยนะครับมีประตูออก2ทางครับนี่ครับผม ออกด้านนี้ได้เลยครับผม นี่เป็นปกติจะเป็นซิงค์ตัวนี้เพิ่นบ่เอาครับ เพิ่นปล่อยลงเลยครับข้างหลังก็เป็นออกไปด้านนอกเพื่อส่วนต่อเติมเลยครับเนี่ย บานเลื่อน2บานครับเนาะ ปึ๊บเข้ามานี่ก็เป็นห้องโถงครับสามารถวนมาเลยครับผม ไอ้บ้านหลังนี้ก็เพิ่นสร้างตามงบครับผม ซึ่งจบในงบ 700,000 บาท เป็นเสาสำเร็จรูปอิฐบล็อกครับแล้วก็ได้ตามที่เห็นเลยบริจาคเพิ่มพ่อบาทครับเดี๋ยวผมพาไป ถามความประทับใจของเจ้าของบ้านครับผม เอาสวัสดีครับมื้อนี้ก็มามอบบ้านครับนี่เพิ่นเป็นเจ้าของบ้านผู้ดูแลครับผมเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อันดับแรกที่มาถามความประทับใจครับประทับใจซ้ำใดครับที่สร้างบ้านกับสร้างสำอางครับผม
ดีมาก
ก็ มันคุ้มค่าคุ้มราคาน่ะค่ะ
ครับผม
แล้วก็เทิงสีเทิงระบบไฟเทิงช่างที่มาเฮ็ดให้น่ะค่ะ
เบิ่งครับ ครับผม
เขาเจ้าเฮ็ดเนียบฉาบเนี่ยกริบเลยค่ะ
แต่เราก็แต่งสกิมให้พร้อมครับ
ค่ะ skim ให้พร้อมค่ะ
ครับผมครับผม
แล้วก็ไม่ได้ติสักอย่างเลย
ครับผม
แล้วก็บ่ได้ติเลยค่ะ เพราะว่า
ไม่ได้ติมีแต่ความประทับใจ
ช่างแต่ละคนเพิ่นมืออาชีพ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ทุกอย่าง
เพิ่นมืออาชีพทุกคน
บอกเลยครับบ้านอยู่ไสครับตำแหน่ง
อ๋อบ้านอยู่บ้านวังจาน ตำบลดอนกลาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปผ่านไปผ่านมาอยากแวะมาเบิ่งได้บ่ครับอาจารย์
ได้ค่ะ
มา
ได้เลยค่ะได้
เนาะเป็นบ้านตัวอย่างเนาะครับอาจารย์
ค่ะ
ครับผม
เป็นบ้านตัวอย่าง
คันมาเบิ่งค่ะ
สวยมาก
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็เบิ่งอยู่ค่ะ
อ๋อครับผมครับผม
ขาเจ้าจะเอาเป็นตัวอย่าง
โอ้ครับผม
ค่ะ
ท่าน
เป็นบ้านหลังแรกอยู่บ้านวังจานครับ
อาจารย์ ครับ อยู่บ้านน้องจาน
ค่ะ
ผมครับที่มาสร้าง
ของช่างแม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นครับผมครับ
ค่ะ
ได้เลย
เพราะว่า มันเทียบกับบ้านหลังอื่นที่เขาเจ้าสร้าง
โอ้หลัง
อ๋อครับผม
ในราคาที่
ละล้านหลังละล้าน
มากกว่าน่ะค่ะ
ครับผม
มันดู
กะบ่ได้ปานนี้นะ
โอเคกว่ากันหลายมันบ่ได้ปานนี้ได้เกินราคาอยู่ค่ะค่ะ
ได้เกินราคาครับแม่เนาะ ครับผมได้เกินราคา
เกินราคา
แล้วช่างอันผู้รับเหมานี่ติดต่อง่ายค่ะ
ครับผม
คือ บ่ได้เจอหน้ากันก็คุยกันรู้เรื่องค่ะ
จนบ้านเสร็จครับ
ค่ะ จนบ้านเสร็จ
ครับ
จนบ้านเสร็จ
เพิ่งมาพ้อกันนี่ล่ะค่ะ
กะบ่เคยเว้าพื้นกันเด้น้อหน่อยเนาะ
ครับแม่น
<chuckles>
ครับผม
หักผมจนหักผู้ รับเหมาว่า
บ่
อ๋อครับ
จนว่าเขาก็เห็นกันอีก
สงสัยฮักช่างมั้งนั่นเพราะว่าสนิทกับช่างเกือบ
ครับผมครับผม
ทุกช่างที่มา
ทุกรุ่นทุกสร้างครับแม่นประมาณ10กว่าชุดหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หมุนเวียนกันมาครับ
โอ้
ค่ะ
สร้างแต่ละคนครับผม
7 ชุดกว่าคนเนี้ย
เป็นสร้างเฉพาะทางหมดที่มาเฮ็ด
ค่ะ
ครับ
บ้านให้ครับอาจารย์ครับผมแน่น
ค่ะ
เนาะ
ครับ
คะแนนโอ๊ต10 เต็ม 10ค่ะ 11 ผุดไปเอา 10ให้
10 เต็ม10 โอ้
เต็ม 10
11 ค่ะ
ครับผมครับผม
10ให้11เลยค่ะ
ครับ
10ไอ้11
ครับ
ค่ะ
อันแม่บ้านเขาเป็นคู่เนาะ
ครับผมกับคลิปนี้กับมิแค่นี้เนาะอาจารย์
11
ค่ะค่ะค่ะ
เนาะสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ